สวัสดีเสาร์วันที่ 23 กันยายน พ.ศ. 2565 สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 สวัสดีแฟนทาง Facebook คอกงัวมูลนิแมสี Uc พระโคซิ่ง101และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางคอกกันครับ สำหรับเสาร์มื้อนี้ทางคอกก็มีงัวโคมแม่ลูกมาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องอีกเช่นเดิมครับพี่น้องเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เอาโคมแรกนี่ก่อนครับเป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวแรกเด้อครับพี่น้องครับ แม่สูง125บวกลบ ลูกชาย4 เดือนนะครับพี่น้อง ลูกชายเป็นลูกผสมบามันเหรอครับ นี่ครับ สำหรับโคมนี่ทางคอกเปิด 28,500ได้ครับพี่น้องครับ 28,500แม่ลูกผู้ แม่มีเปอร์เซ็นต์รุ่นทองทุกโคมเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าในคอกก็มีพอคุ้มฝูงพอบามันคุ้มฝูงอยู่ครับ แต่ว่าทางคอกก็บ่ได้ประกันเลยครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นเอาครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่นครับลูกชาย4 เดือน 28,500นะครับ นี่ครับเห็นชัดๆครับบ่มีซุ่มบ่มีคอนเทนต์บ่มีแต่งเติมครับพี่น้องครับ ได้มากในไทยแบ่งสั่นแบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งสั่นครับ นี่ครับเห็นชัดๆครับ มาเมืองอีกคมนี่ครับ เป็นแม่ลูกผูกันลูกตัวเรียกกันครับแม่สูง120บวกด้วยครับ ลูกไส้6 เดือน นี่ครับลูกไส้6 เดือน ลูกไส้โบดเครื่องดำด้วยครับ ตัวนี้ใจลูกงามครับพี่น้องไปหาพอดีๆใส่เอาครับ นี่ครับคมนี้ก็เปิด 28,500กันครับพี่น้องครับ 28,500นี่ครับมันเห็นรอบๆครับ ผู้ใดทุนหน่อยๆครับพี่น้องบ่ต้องคิดโดนครับ คิดโดนบ่เหลือครับง้อราคานี่ครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่นครับ แม่แดงลูกแดงใจลูกโบดด้วยครับ ไป <laughs> ไปยังไงเพิ่นมึงเลยลูกไป นี่ครับ ตัวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเห็นกันชัดๆครับ ตัวเมียเพิ่นครับเป็นง้อลูกแรกทั้งสองโคมเลยครับ โคมละ 28,500 28,500เลยครับถ้ายกสองโคมนี่ ยกสองโคมนี่ผมปรับลดลงให้เลยครับยกสองโคม54,000ครับ นี่ครับ ถือโคมละ27,000ครับถ้ายกสองโคมครับ นี่ครับพี่น้องผู้ใดวางงวดตัวน้อยๆทับพอใหญ่บ่ได้ครับเปรียบยังคนครับ คนผู้ใดน้อยก็ยังเอาผัวฝรั่งได้ก็ยังออกลูกได้เนาะครับ อันนี้สามารถไปนำไปทับพอใหญ่ได้เด้อครับพี่น้องครับ นำไปทับพอดีๆพอใหญ่ได้ไปนำไปพัฒนาสายพันธุ์ครับ ของงัวราคานี่ครับพี่น้องครับต้องนำไปพัฒนาเอาครับพี่น้องครับ หายากครับร้อยนี่ครับ นานๆมาที่ครับทางคอกครับ ย้ำอีกที่นะครับแม่ลูกผู้ลูกตัวแรกอายุ4 เดือนแม่สูง125บวกลบ ลูกก็สี่เมตรหนึ่งไปหาเมตรหาบวกแน่นี่นะครับพี่น้องครับโคมแรกครับ 28,500นี่ครับ โคมนั่นแม่ลูกผู้ลูกประมาณ6 เดือน แม่สูง120บวกแต่ได้สีครับสีแดงครับ 28,500กันครับ กฎกติกาของทางคอกก็เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับอย่าโทษเหรียญโทษตั๋วโทษต้มกันมักอีหลีกับจังสั่งปิดมักอีหลีกับจังต่อครับพี่น้องครับ เบอร์โทรศัพท์กับ0652076884พิกัดกับตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ครับ ทางคอกก็ยังมีโปรโมชั่นนะครับพี่น้องครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบ่มีมัดจำครับเก็บเงินหน้าบ้านครับพี่น้องครับ จัดส่งฟรี150 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้นเท่ากับส่งครับตามตกลงกันครับพี่น้องครับอยากได้งัวเลี้ยงอีหลีโทรมาพูดคุยกับผมครับ เห็นรอบๆครับพี่น้องครับ ย้ำอีกทีด้วยครับพี่น้องพิกัดตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรศัพท์0652076884ถ้ามักอีหลีก็ยังโทรต่อกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าโทรตัวกันทีหนึ่งนี่ตกไกลเลยครับพี่น้องทางคอกขาดทุนแน่นอนครับ เพราะว่างวดแต่ละตัวได้กำไรตัวละ300-400ครับ แต่ละโคมนี่ครับพี่น้อง ให้เห็นใจทั้งคอกน้ำทั้งคอกก็เห็นใจเกษตรกรน้ำครับ เพราะทั้งคอกเน้นราคาแบ่งปันครับพี่น้องครับ ของผมสิเป็นเน้นโทษนะครับพี่น้องครับถ้าคอมเมนต์มานั่งช่อง YouTube ก็บ่ค่อยได้ตอบปานใดครับ ย้ำเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์ย้ำอีกที่นะครับเบอร์โทรศัพท์0652076884สำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ฝากช่อง YouTube ช่อง Uc พระโคซิ่ง101ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้เลยครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้อยๆมีงัวมาลงเกือบทุกมื้อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกรครับได้เลือกชมครับ เลือกชมหลายๆหม่องทางงบบ่ถึงโทรมาหม่องนี้ครับพี่น้องครับได้งัวไปเลี้ยงแน่นอนครับราคาคุยกันได้ครับ0652076884นี่ครับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ